เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับดิฉันคุรุผาเพียรธรรมชินอนุวงศ์นะคะสำหรับข่าวหินผาฟ้าน้ำในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ข่าวแรกก็เป็นข่าวของทีมงานสื่อนะคะ จากมูลนิธิทำดีได้ดีค่ะ หลังจากที่ได้มาถ่ายทำเพิ่มเติม หลังจากที่ได้มาถ่ายทำนะคะ เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาค่ะ ทางทีมสื่อก็ได้กลับมาที่หินผาอีกครั้ง เพื่อที่จะมาถ่ายทำเพิ่มเติม แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรายการค่ะ จากตอนแรกน้องเขาบอกว่าไม่มีพิธีกร ตอนนี้ก็ได้นำพิธีกรค่ะ มามาทำรายการค่ะ ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับคนที่ทำดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าผู้ใหญ่ ส่วนในการทำรายการครั้งนี้ก็ได้มีน้องโฟสผาเดือนดาวนะคะ เกี่ยวกับน้องโฟสที่เป็นเด็กที่อยู่ในหินผาฟ้าน้ำได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็เรียนหนังสือค่ะกับชาวอโศกนะคะ ซึ่งน้องๆเขาก็ได้มาถ่ายทำหลายจุดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทำวัดเช้าค่ะ การฟังธรรม การทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ของนักเรียนสัมมาสิกขานะคะ การทำเหตุการณ์ทำห้าสอค่ะ กิจกรรมต่างๆของเด็กนักเรียนแล้วก็รวมทั้งของผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
มูลนิธิทำดีได้ดีนะครับ ก็เป็นมูลนิธิมูลนิธิที่ทำทำกิจกรรมนะครับทำโครงการเพื่อเพื่อเด็กและเยาวชน แล้วคนทั่วๆไปนะครับเป็นเรื่องคุณธรรม
จริยธรรม
ครับก็ก่อตั้งโดยท่านพระอาจารย์พินทุมหาบัญโยนะครับ ทางทีมของเราก็ถูกก่อตั้งโดยท่านพระอาจารย์เหมือนกันนะครับ ที่
บอส บอสใหญ่
ที่ที่มาถ่ายเนี่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะทำเทปนะครับ ไปไปเสนอกับช่องทีวีสาธารณะครับ รายการของเราชื่อ
ทำดีได้ดี Easy Life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำค่ะ
ทำดี ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ รายการ
ทำดีได้ดี Easy Life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
ครับ โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากเลยอ่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ขณะที่ข่าวนี้ออกอากาศนะคะ พวกเราก็คงจะอยู่ที่งานมหาปวารณานะคะ ที่ปฐมอโศกค่ะ ซึ่งกิจกรรมของหินผาช่วงก่อนที่จะมางานมหาปวารณานะคะ เราก็จะมีการซ้อมค่ะ นักเรียนซ้อมการร้องเพลงนะคะ เพื่อที่จะไปร่วมแสดงในงานมหาปวารณานี้ค่ะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเรามาร่วมนะคะ มาที่บ้านท่านสมณะท่านหินกลั่นค่ะ แล้วก็มีท่านสมณะนะคะ อีกสองรูปคือท่านขุนศึกแล้วก็ท่านพอจริงนะคะ ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนพี่น้องชาวหินผาฟ้าน้ำค่ะ มาให้กำลังใจ แล้วก็ ทั้งหมดก็มีสมณะทั้งสี่รูปนะคะ เดินทางมาที่ บ้าน ท่านหินกลั่นค่ะ รวมทั้ง พี่น้องญาติโยมจากศรีษะอโศก แล้วก็จากหินผาฟ้าน้ำค่ะ เดินทางมาท่านก็ให้งานให้ชื่องานนี้ว่าเป็นงานคืนสู่เหย้าของท่านหินกลั่นนะคะ ได้มีการจัดทำอาหารมังสวิรัติค่ะ มาเพื่อที่จะถวายสมณะและก็ร่วมรับประทานกันที่ที่บ้าน คุณแม่ของท่านหินกลั่นค่ะ ซึ่งท่านก็มีอายุร่วม แปดสิบสอง ปีแล้วค่ะ ก็ยังดู แข็งแรงสุขภาพดีอยู่ค่ะ
จุดประสงค์ก็คือมาเยี่ยมโยมแม่นะช่วงออกพรรษาช่วงเข้าจริงๆช่วงเข้าพรรษาแกก็ไป ร่วมจำพรรษาอยู่ที่ศรีษะอโศกนะแล้วแกก็มา กลับมาบ้านนะทางคนแก่ที่ร่วมจำพรรษาด้วยกันที่ศรีษะอโศกก็อยากจะมาเยี่ยมนะ ก็เลยได้โอกาสก็เลยนิมนต์สมณะมาร่วมด้วยนะพอดีไปแวะพักที่หินผา ญาติโยมทางหินผาก็อยากจะมาร่วมทำบุญด้วยวันนี้นะก็เลยพากันมาวันนี้นะก่อนที่จะลงไปมหาปราที่ ปฐมโศกนะก็ถือว่าเป็นการ มาทำบุญครบคุ้นนะมาเยี่ยมเยียนกันธรรมดาไม่มีอะไรมาก
ค่ะ หลังจากร่วมกิจกรรมที่บ้านท่านหินกลั่นแล้วนะคะ ทั้ง ท่านสมณะทั้งสี่รูปแล้วก็ญาติธรรมค่ะ ทั้งจากหินผาฟ้าน้ำแล้วก็ศีรษะอโศกค่ะ ก็คงได้ร่วมอยู่ในงานมหาปวารณาครั้งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับข่าวหินผาฟ้าน้ำนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ